กิ่งมะนาวกับกิ่งมะละกอสามารถตอนได้ แต่วิธีการแตกต่างกันโดยสิ้นเชิง วันนี้พามือใหม่ ไปตอน มะนาว แล้วก็ต่อด้วยมะละกอจะมีความแตกต่างกันอย่างไร ใครอยากขยายพันธุ์ด้วยกันตอนกิ่ง คลิปนี้จบในคลิปเดียว เชิญรับชมครับ นี่คือกิ่งมะนาวแป้นนะครับ ที่เราจะทำการตอน เวลาเลือกนะ อย่าเลือกอ่อนมากเกินไปนะครับ แบบนี้ ตอนไม่ได้นะ ไม่แข็งแรงครับ ออกรากก็ไม่แข็งแรงนะ ต้อง กิ่งประมาณนี้ครับ มีน้ำตาลและเขียวสลับกันแบบนี้ ถ้าเลือกกิ่งน้ำตาลดำนะกิ่งล่างๆโคนๆไม่นิยมนะครับ อันนั้นก็จะไม่แข็งแรงเช่นเดียวกัน เพราะนั้นเลือกกิ่งประมาณนี้จะโตไวนะ วิธีการตอนง่ายๆครับ อุปกรณ์ของเราคือ ขุยมะพร้าวครับอัดถุงแบบนี้นะครับ มีด แล้วก็ เชือกหนึ่งเส้นครับ แค่นี้ครับ อุปกรณ์มีแค่นี้เอง วิธีการตอนมะนาว ง่ายๆเลยครับ เลือกบริเวณที่เราจะตอนนะครับผมเอาตรงนี้นะ ปาดรอบครับ โอ้ลมแรงครับ ขออภัยท่านที่รับชมนะครับ ปาดแบบนี้เลยเป็นพื้นฐานนะครับ หลายคนทำเป็นอยู่แล้วล่ะแต่อยาก เผื่อมือใหม่ที่ไม่เคยตอนกิ่งเลยนะครับปอกเปลือกออกครับ อาจจะปาดบนและล่างนะครับ ห่างกันประมาณ ข้อนิ้วหนึ่งแบบนี้ครับนะอ่า นี่ผมจะปอกนี้นะ ตัดออกให้หมดนะครับ นี่ปอกเปลือกเลย เสร็จเรียบร้อยนะครับ ทีนี้ถ้าเราต้องการจะห่อเลยนะห่อด้วยขุยมะพร้าวเลยเนี่ย เราก็จะต้อง อ่าขูดเอาน้ำ น้ำเลี้ยงตรงนี้ครับนะมันเป็นเยื่อ เมือกเมือกตรงนี้ครับ ต้องขูดออกให้เกลี้ยงนะครับ แต่ถ้าเราจะยังไม่ตอนวันนี้แหละควันไว้ก่อนนะเขาเรียกควัน ควันไว้ก่อนเนี่ย เราก็ปล่อยเลยครับ ปล่อยไว้สักสองสามวัน ให้ตรงนี้เขาแห้งก่อนนะครับ พอแห้งเสร็จแล้วนะ ค่อยมาหุ้มนะแต่วันนี้สูตรเร่งด่วนครับ จัดการเลยครับ เราจะใช้มีดของเรานี่แหละครับ ขูดเนื้อเยื่อที่มันเป็น มันๆเนี่ยนะถ้าเราไม่ขูดออกนะ มีโอกาสที่ กิ่งจะไม่มีรากนะเพราะว่าเขามีน้ำน้ำเลี้ยงนะเลี้ยงอยู่นะเนื้อเยื่อพวกเนี้ยมันจะเลี้ยง กิ่งอยู่นะครับ เราต้องตัด น้ำเลี้ยงนี้ออกไป ขูดให้เกลี้ยงนะครับนะขูดให้เกลี้ยงเลย เอาให้มือสัมผัสแล้วมันหายลื่นนะ จะเป็นสักๆหยาบๆนะครับ เป็นรอยมีดนะ ขูดแบบนี้นะ จับดูครับ ยิ่งขูดเกลี้ยงยิ่งดีครับนะ เสียเวลานิดหน่อยครับ นะครับ ต้องการขยายพันธุ์ โดยการตอนนี้ ไม่ยากเลยนะครับ อุปกรณ์ก็น้อยด้วย แล้วเราลากออกก็เร็วด้วยครับ ขูดไปเลยเอาละ เป็นขุยๆช่างมันนะครับนะ อ่านี่ อ่ะเสร็จเรียบร้อยครับ จับดูแล้วไม่ลื่นนะครับ ต้นพันธุ์ตัวเนี้ยนะครับบ่าวอีก็ตอนมาตอนมาปลูก คือส่วนใหญ่บ่าวอีจะขยายพันธุ์ด้วยกันตอนกิ่งมันง่ายครับ แต่ว่า เอ่อ ข้อจำกัดของมันก็คือเนี่ย เราจะต้องใช้ไม้ค้ำเพราะว่าการตอนกิ่ง นะต้นไม้จะไม่มีรากแก้วนะครับ อ่าเราต้องใช้หลักค้ำช่วยเขานะเดี๋ยวพอเขาแข็งแรงจริงๆเขาก็จะไม่เป็นไรนะครับเขาจะไม่โค่นนะครับ เรียบร้อยมา ห่อเลยครับบีบหมาดๆนะครับแล้วก็ผ่ากลาง ครับผ่าอย่างนี้เลยนะแบบอ๋อนี้ครับ แล้วก็หุ้ม จริงๆใช้เวลาไม่ ในการตอนกิ่งเนี่ย สิบนาทีก็เสร็จแล้วครับนะ เตรียมอุปกรณ์ให้เรียบร้อยนะครับมัดเลยเอาตามสะดวกเลยครับมัดจะมัดแต่ห้องให้แน่นนะครับอย่าให้อย่าให้มันขยับได้นะอ่า เราต้องมั่นใจว่าจะไม่ขยับ นะครับ แบบนี้ ผมจะมัดสองทบแบบนี้โอเค แล้วดึงให้แน่นครับแล้วก็ตัดเชือก เสร็จเรียบร้อยครับ เดี๋ยวไปดูวิธีการตอนกิ่งมะละกอกันบ้างครับ ต่อมาเป็นกิ่งมะละกอที่เราต้องการตอนครับ บ่าวเอเลือกกิ่งเล็กๆกิ่งนี้นะครับจริง นี่คือรอยการตอนที่บ่าวเอตอนไปปลูกหมดแล้วครับ อันนี้เป็นกิ่งใหม่ที่มันแตกขึ้นมาใหม่นะครับเดี๋ยวจะตอนตรงนี้เริ่มต้นนะครับ เลือกบริเวณที่เราต้องการตอนอย่ายอดเกินไปอย่าโคนเกินไปนะครับประมาณประมาณเอานะครับ นะ ผม ตรงนี้ก็แล้วกันครับ ไม่ปอกผิวเหมือนกับตอนไม้อื่นทั่วไปนะครับดูนะครับ วิธีการให้เราปาด ปาดเฉียงทะแยงขึ้นไปนะครับ ผ่าอย่างนี้ครับ ปาดขึ้นไป อย่าให้ขาดนะอย่าให้เลยนะ บังคับนิดนึงครับต้องกดนิดนึง ประมาณกึ่งหนึ่งครับกึ่งหนึ่งของกิ่ง กิ่งเล็กกึ่งใหญ่ก็ประมาณกึ่งหนึ่งครับ ปาดลงไปอีกนิดนึง อ่า นี่ครับ ประมาณนี้ ได้แบบนี้แล้วนะครับ ก็ หลังจากปาดแผลเรียบร้อยนะครับ นี่ พลาสติกที่เราตัดไว้นะ ใหญ่เข้าไปครับนี่ อัดเข้าไป นี่ครับ ปิดเรียบร้อยแล้วบางคนใช้ ใช้อะไรก็ได้เข้ามากันไว้ไม่ให้ เนื้อเยื่อเขาติดกันตรงนี้ครับเป็นตัวแทรกกลางระหว่างกิ่งมะละกอไม่ให้น้ำเลี้ยงเขาติดกันครับเสร็จแล้วก็หุ้มไปแบบนี้ครับ หุ้มไปแบบนี้เลย เสร็จเรียบร้อยครับแบบนี้เลยมาแบบนี้ โดยทั่วไปนะครับที่บ่าวเอ ตอนมานั้นจะใช้เวลาประมาณสักสี่สิบ ถึงหกสิบวันครับที่มีราก ออกมาก็สามารถตัดปลูกได้เลย นะครับเดี๋ยวไปดูผลงาน มะละกอที่ผ่านการตอนกิ่งครับเชิญครับ นี่เป็นมะละกอที่ได้จากการตอนกิ่งแล้วก็ มีวิธีการปลูกแบบเอียงนะครับ ตัวนี้ก็ใช่ครับ ก็ตัวนี้ครับ ปลูกเอียงนะครับต้นก็จะเตี้ยครับเนี่ย นะผมนั่งเก็บก็เก็บได้นะ ตอนนี้เอียงหมดนะครับ ปลูกเอียงแล้วได้ผลครับเนี่ย มาดูตัวนี้เลยครับเนี่ย ปลูกแบบนี้เลยครับเนี่ย เห็นไหมครับ นี่จากกิ่งตอนนะครับแล้วก็ปลูกเอียงนะครับ ติดดอกเร็วมากครับ ต้นนี้ก็เพิ่งปลูก ครับ เรียบร้อยครับสำหรับการตอนกิ่งมะนาวและกิ่งมะละกอนะก็สำหรับมือใหม่ที่ยังไม่เคยทดลองตอนทั้งสองอย่างก็ไปทำตามกันได้ครับง่ายๆรับรองได้ผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมบ่าวเอนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ